วิธีส่งไฟล์รูปและวิดีโอจาก iPhone ไป Android ง่ายๆ ไม่ต้องโหลดแอป สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆ ที่คุณก็ทำได้สำหรับใครที่ใช้ iPhone แล้วต้องการส่งรูปภาพวิดีโอ หรือไฟล์ต่างๆ ไปยังเครื่อง Android อาจจะต้องใช้บริการจาก Third Party ในการส่งไฟล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอป Send Anywhere แอป Simple Transfer แต่วันนี้หญิงมีอีกวิธีมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือการส่งไฟล์ผ่านเว็บไซต์นั่นเอง โดยเว็บไซต์ที่เราจะมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็จะมีเว็บไซต์ Sharedrop กับเว็บไซต์ Snapdrop ค่ะ สามารถทำได้คล้ายการ AirDrop เลยง่ายไวไม่ต้องโหลดแอป วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ sharedrop.io กดบวกที่มุมขวาบน แล้วกดแชร์ลิงก์หรือให้อีกเครื่องหนึ่งสแกน QR code ก็จะเห็นชื่อเครื่องที่เปิดเว็บด้วยกันขึ้นมา ให้กดที่ชื่อ เลือกไฟล์ที่ต้องการส่ง จากนั้นก็กดส่งได้เลย ทางเครื่องที่รับไฟล์ก็ให้กด save เพื่อรับไฟล์มาค่ะ ตัวเว็บ Sharedrop นะคะ ไม่ว่าจะเชื่อมต่อหรือไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi เดียวกัน ก็สามารถแชร์ไฟล์ถึงกันได้ค่ะ ส่วน Snapdrop นะคะ สามารถส่งไฟล์เวลาที่มือถือทั้ง 2 เครื่องเชื่อมต่อ Wi-Fi เดียวกันได้เท่านั้นค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีส่งไฟล์รูปและวิดีโอจาก iPhone ไปเครื่อง Android ง่ายๆ ไม่ต้องโหลดแอปค่ะ หากไม่อยากพลาดทริคดีๆ แบบนี้ก็สามารถติดตามรายการ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆ ที่คุณก็ทำได้ผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน BUGABOO.TV นะคะ